ค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Biz นะคะกับช่วงชี้ช่องทองคำค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านตอนนี้อยากจะรู้นะคะว่าราคาทองคำตอนนี้เป็นอย่างไรทิศทางทองคำตอนนี้จะไปทางไหนแล้วราคาระดับนี้จะเข้าไปลงทุนดีหรือไม่นะคะวันนี้เราก็อยู่กับกูรูเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราค่ะคุณฐิภานววัฒนทรัพย์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท YLG Bullion and Futures ค่ะสวัสดีค่ะคุณมนหัวเราะอะไรคะเมื่อกี้
สวัสดีค่ะ ค่ะ กูรูเจ้าเก่าค่ะ
<laughs> แหม
ค่ะ
มาถึงก็ต้องถามเรื่องทองคำก่อนปัจจุบันนี้ราคาแกว่งๆอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ ก็ตอนนี้ถ้าดูเป็น spot ต่างประเทศอยู่ที่ประมาณ 1,240 อย่างวันนี้ทั้งวันก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,230 จนถึง 1,245 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ก็เรทอยู่ประมาณช่วงนี้ถ้าเทียบกับอาทิตย์ก่อนนี่มันแกว่งตัวขึ้นลงหรือยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ก็พอๆกันค่ะ แต่อาทิตย์นี้ราคาทองก็ขึ้นไปทำ
อืม
high อีกรอบหนึ่งที่ 1,262.45 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
ถ้าคิดเป็นราคาทองบ้านเราก็ตกประมาณ 19,200 ส่วนวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 19,100
ค่ะ
ค่ะ
1,262นี่ถือว่าสูงสุดเท่าที่เปิดมาตั้งแต่ต้นปีป่ะคะหรือว่ามีสูงกว่านี้
ยังค่ะมีสูงกว่านี้ก็คือ 1,264 ค่ะจริงๆแล้วอย่างที่เราคุยกันคือ
อ๋อ
ตอนแรกทาง YLG ก็มองว่า เพราะว่าด้วยความที่เดือนนี้วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนใช่ไหมคะ ก็คือเท่ากับจะปิดเดือนด้วย
ค่ะ
แล้วก็ปิดไตรมาสที่
อืม
2 ด้วยตอนแรกคือเรา
ค่ะ
target ไว้ว่าทองอย่างน้อยต้องทำจนถึง 1,285 ก็คือเพื่อทำ high อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะปิดไตรมาส เพื่อที่พอช่วงไตรมาส 3 จะได้มีโอกาสย่อแล้วกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งตอนช่วงไตรมาส 4 แต่ตอนนี้ก็ราคาทองก็คือทำได้สูงอยู่แค่ไม่เกิน 1,265 เท่านั้นเอง
อืมใช่
ตอนช่วงนี้ก็กลับเป็นช่วงย่อของราคาทองคำดังนั้น ถ้าเกิดนักลงทุนที่จะเข้ามาลงทุนช่วงนี้ก็อยากจะให้ ชะลอดูนิดนึงด้วยเหมือนกันค่ะ
แสดงว่ามันมีโอกาสที่มันจะย่อตัวลงไปอีกเพราะมันไม่สามารถทะลุขึ้นไปข้างบนได้เหรอคะ
เป็นไปได้ก็คือเป็นไปได้ถ้ามองในแง่ของเทคนิคนะคะ ถ้าดูในกราฟของเทคนิคเองเพราะว่าทองควรจะต้องเบรก 1,265 ขึ้นไปก่อน
ค่ะ
แล้วก็ต้องทำ high ก่อนปิดไตรมาส 2แต่ก็ยังทำไม่ได้แต่ว่าถ้ามองในแง่ของ
แต่มัน ค่ะ
fundamental ก็คือมองในแง่ปัจจัยพื้นฐาน
อืม
โดยรวมแล้วก็ยังบวกสำหรับราคาทองอยู่ ไม่ว่าจะเป็น กองทุนทองคำที่ใหญ่ที่สุดก็คือ ETF Spider Gold
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดเองเมื่อคืนนี้ที่ราคาทองคำคือเมื่อคืนวันอังคารนะคะคุณแอน ราคาทองคำขึ้นไปทำสูงสุด 1,262.45 และคืนนั้นก็ร่วงลงมา
อืม ค่ะ
20 เหรียญ
เออทำไมพอทำแตะปุ๊บร่วงเลย
ค่ะ ก็พอแตะปุ๊บก็เป็นการเทขายทำกำไรด้วย ก็ drop ลงมา
อืม
20 กว่าเหรียญได้เกือบ20 กว่าเหรียญ แล้วก็พอเมื่อคืนนี้กองทุน ETF ก็มีการเข้ามาช้อนซื้ออีกประมาณ 4 ตัน ล่าสุดตอนนี้ก็กองทุน
อืม
ETF Spider Gold ก็มีทองอยู่ทั้งหมดประมาณ 1,320 ตัน
ค่ะ
ซึ่งก็คือเป็นการในช่วงเดือนหนึ่งที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีขาย ก็เป็นการทยอยซื้อสะสมขึ้นเรื่อยๆ ก็คือสังเกตดูว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ระดับทองคำต่ำกว่า 1,230 จะมีการเข้ามาสะสมเพิ่มขึ้นค่ะเพราะว่าอย่างเมื่อคืนนี้ทองคำเมื่อคืนก่อนทองคำเมื่อคืนนี้โทษทีค่ะ
ค่ะ อืม
ราคาทองคำลงไปอยู่ที่ 1,227 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
โอ้ลงไปเยอะเหมือนกัน
ลงไปเยอะก็คือถ้าเทียบจาก high เมื่อวันอังคาร drop ลงมาเมื่อคืนนี้ก็ลงมาประมาณสัก 30 กว่าเหรียญใช่ค่ะ
30 กว่าเหรียญ แล้วอย่างนี้มันบอกอะไรหรือเปล่าการที่ทางด้านกองทุน Spider Gold เข้าไปซื้อบอกอะไรผู้บริโภคไหม
ค่ะ ก็ถ้าเรามองในแง่ของปัจจัยพื้นฐานเองตอนนี้ก็คือว่าโดยทั่วโลกโดยรวมก็ยังให้ภาพบวกกับราคาทองคำนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าอาจจะมีการปรับย่อแต่ก็มองว่าเป็นการทำกำไรระยะสั้นแต่ว่าถ้าดูปัจจัยพื้นฐานโดยรวมทั้งหมดก็ยังมองว่าน่าจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าอย่างวันพรุ่งนี้เอง
ค่ะ อืม อืม
ก็คือทางธนาคารกลุ่มยุโรปเองก็ถึงนัดที่จะต้องชำระหนี้ธนาคารกลางยุโรปที่มียอดหนี้ทั้งหมดที่ทางธนาคารกลางยุโรปให้ยืมอยู่ทั้งหมดประมาณสัก
ค่ะ อืม
4.42 แสนล้านยูโร แล้วพรุ่งนี้ก็เป็นวันกำหนดชำระหนี้
ค่ะ อืม
ก็ต้องดูอีกว่าถึงเวลานะตอนที่ต้องชำระหนี้แล้วธนาคารเหล่านั้นมีศักยภาพในการที่จะชำระหนี้คืนหรือเปล่าค่ะ
แล้วถ้าพูดว่าผลออกมาว่า
ถ้าไม่ดีก็ยิ่งส่งผลบวกสำหรับราคาทอง
ไม่ดีเราจะเป็นยังไง คือเพราะว่าคนก็
ก็คนก็จะเริ่มกลัวอีกกลับมา panic อีกรอบหนึ่งว่าเศรษฐกิจเริ่มจะไม่ดีนะก็จะวิ่งกลับมาลงทุนที่ safe haven อีกเป็นต้นอย่างเมื่อคืนนี้ที่ราคาทองลงไปลดลงไปอยู่ที่
อือหือ
1,227 แล้วเช้านี้ก็มีการปรับขึ้นมาก็โดยรวมเพราะว่าอย่างหุ้นเองก็พอติดลบก็มีการย้ายเข้ามาเป็นการลงทุน
ค่ะ
แต่เนี้ยก็คือจะเป็นปัจจัยที่เป็นปัจจัยระยะสั้น แต่ว่าถ้าดูปัจจัยระยะยาวก็คืออย่างพวกปัจจัยพื้นฐานโดยรวม
ค่ะ
ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แม้ว่าอย่างล่าสุดเองทางสหรัฐอเมริกามีประกาศตัวเลขออกมาหลายๆตัว
อืม ค่ะ
ก็ยังไม่ดีอย่างที่คาดไว้หรือว่าอย่างประเทศจีนเองที่ออกมาประกาศตัวเลขส่งออกก็ยังไม่ดีอย่างที่คาดไว้เหมือนกันก็คือโดยรวมทั่วโลกก็ยังไม่ดีเท่าไหร่อันนี้ก็คือเป็นในแง่ของปัจจัยพื้นฐานนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ยังส่งผลบวกกับราคาทองคำอยู่
อือฮึแสดงว่าตอนนี้คนก็ยังมองทองคำในมุมมองของ
ค่ะ
safe haven เพราะกลัว
ก็ยังให้น้ำหนักของ safe haven อยู่จนถึงปัจจุบันค่ะ
ค่ะแล้วถ้าปรากฏว่าที่บอกฝั่งยุโรปเขาสามารถ
ค่ะ
จ่ายได้ดีอย่างนี้มันจะส่งผลกับราคาทองคำให้มันแย่ลงหรือว่าไม่เปลี่ยนแปลง
มันก็อาจจะทำให้ความสนใจในตัวทองคำอาจจะมีการย้ายพอร์ตก็ได้อาจจะมีการmove
อืม
ข้ามระหว่างนั้นแต่ว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้แต่ว่าอันนี้ก็เป็นปัจจัยตัวหนึ่งแต่ว่าก็ยังต้องมีปัจจัยอื่นๆที่ต้องมาดูอีกทีนึงเพราะว่าอย่างคืนที่ทองคำปรับลดลงมา20เหรียญได้เป็นเพราะว่าวันนั้นก็คือ1เรามองเป็นเรื่องของการ
ค่ะ อือฮึ
take profit ทำกำไรระยะสั้น
ค่ะ
กับอันที่2คืนนั้นเป็นคืนที่ประชุม G20 เสร็จ
อืม
ค่ะพอหลังจากผลประชุมออกมาทางกลุ่ม G20 เองก็ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการ support เศรษฐกิจโดยรวมแล้วก็เริ่มพูดถึงเศรษฐกิจที่ทำท่าจะดีขึ้นอาจจะต้องมีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยพอข่าวออกมาก็ส่งผลกับราคาทองที่ให้ปรับลดลงมา
ค่ะ อ่า อืมค่ะแล้วช่วงนี้จากอาทิตย์ที่ผ่านมาที่บอกว่าราคามันขึ้นไปทำ
ค่ะ ค่ะ
high นี่ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ขึ้นทำ
ค่ะ
high นี่คืออะไร
ก็มองก็ยังเป็นปัจจัยก็ยังเป็นในแง่ของปัจจัยพื้นฐานมากกว่าที่ทำให้ราคาทองขยับขึ้นค่ะ
อ่า แล้วต่อไปนี่ประเด็นเรื่องน้ำมันเริ่มมีส่วนไหมเพราะพักหลังๆรู้สึกเงียบเหลือเกินไม่มีปากไม่มีเสียง
ยัง ยังค่ะอย่างน้ำมันก่อนหน้านี้ที่มีผลมากคืออยากจะให้สังเกตดูว่าน้ำมันถ้าเมื่อไหร่สูงกว่า 100 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลจะมีส่งผลกระทบกับราคาทอง
ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้าลดลงมาต่ำอยู่ที่ประมาณ 6-70 จะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าสูงกว่า 100 ขึ้นไปนั่นหมายถึงว่าเงินเฟ้อเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
พอเกิดเงินเฟ้อก็จะมาผูกกับราคาทอง
อืม
อย่าง ถ้าเรากลับไปดูกราฟ คือเราเทียบความสัมพันธ์ระหว่างตัวน้ำมัน
ค่ะ
กับตัวราคาทองเราจะเห็นได้ว่าช่วงที่ราคาน้ำมันสูงจนถึงประมาณ 140 130 140 ช่วงที่แพงๆ
ค่ะช่วงที่แพงๆตอนนั้นเติมน้ำมันกันแพงๆ
ช่วงนั้นน้ำมันขึ้นทองขึ้นน้ำมันลงทองลงแต่พอมาช่วงนี้ที่ราคาน้ำมันปรับลดลงมาอยู่ที่ประมาณ
อืม
75 80 คือราคาน้ำมันก็กลับออกมาอยู่ที่ค่อนข้างจะอยู่ที่พื้นฐานของมัน
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกับค่าเงินเฟ้อเท่าไหร่ ตัวทองเองก็ไม่ได้มีปัจจัยเกี่ยวเนื่องกันมากขึ้น
อือฮึ
หรือแม้กระทั่งอย่าง ช่วงที่ผ่านมาถ้าเราไปดูความสัมพันธ์ระหว่างราคาทองคำกับตัว US Dollar Index ที่หลาย ๆ ท่านก็อาจจะสังเกตว่าเอ๊ะวันนี้ US Dollar Index เท่าไหร่ แล้วส่งผลกระทบกับราคาทองยังไงจริงๆแล้วถ้าเรากลับไปดูย้อนหลัง
ค่ะ อืม
ก่อนหน้า US Dollar Index กับราคาทองคำก็จะค่อนข้างจะไม่ค่อยเกี่ยวเนื่องกันเท่าไหร่ แต่พอมาเกิดช่วง
อืม
crisis ก็คือถ้าเราย้อนไปดูตอนกราฟที่เป็นปี 2008 ตอน crisis ครั้งแรกตอน Hamburger crisis
Crisis ช่วงแรกๆค่ะ
ค่ะช่วง subprime ตอนนั้นเลย กับล่าสุดเองก็คือเมื่อช่วงประมาณต้นปีที่เกิดปัญหาของประเทศกรีซค่ะ
ยุโรป อือฮึ
ที่เริ่มต้นจากทางกรีซแล้วก็ลามมาจนถึงยุโรป
ค่ะ
ช่วงนั้นตัว US Dollar Index กับราคาทองก็จะไปในทิศทางที่ค่อนข้างสวนกันเลย ก็คือตรงกันข้ามก็คืออย่างก็มันก็จะแสดงให้เห็นว่าคนก็จะ shift การลงทุนจากค่าเงินมาลงทุนในทองคำทันที
อืม ค่ะ